อดสะเงียงนี่กินคาตังขิงอดสะเงียงกินลิงตังกระต่ายอดสะฟังผู้ขี้หายซ้ำบ่ผู้เพิ่นดีครับมือสิบนิ้วของผู้ขาขอกราบสวัสดีกราบเรียนท่านคณะคณะกรรมการทั้งสามท่านด้วยความเคารพคุณพ่อปอฉลาดน้อยคุณแม่ชวีวันดำเนินคุณพ่ออาจารย์ทรงศักดิ์ปทุมศิลป์ครับกับผมนายสุภกรเคลียเลิศนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามโรงเรียนม่วงสามสิบอัมพวันวิทยาอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานี อำนวยการโดยท่านว่าที่ร้อยตรีดอกเตอรบรรจงดอกดินครับพร้อมด้วยคณะครูผู้ฝึกซ้อมคุณครูลลิตพันธ์นนท์ใสคุณครูพงศกรศรีโชคมื้อนี้มาพร้อมด้วยคุณพ่ออาจารย์หมอแคนคุณพ่อเปรมศักดิ์ศรีอุบลครับผมมื้อนี้จะมาทำการแสดงหมอลำกลอนในสามทำนองหนึ่งลำทันสั้นสองลำลองหรือว่าลำยาวสามเป็นลำเตยจะเป็นจังใดนั้นพร้อมแล้วขอเรียนเชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับอ่ะขอบคุณอาจารย์หมอแคนเฮา
บอกมัน ชัดๆรอเรือพอกล้ำให้มันเอาให้เบิดเออ
ไปสิไปสิมายกอ้อยอไข่ไหวอ้อยอคู่ระลึกถึงอย่างคุณครูบาอาจารย์เนาะพ่อเนาะแม่เนาะ
บุฟเฟ่ไปแข่งกันนะวะ
มองนี่เอาอันนี้เกินแค้นไปยาวๆ <coughs> เออปฏิเว้าไปพ่อใหญ่ไปเว้าจบซะก่อนเจ้าไปเว้าจบเจ้าจังลง อ่ายกอ้อยอไข่ไหวอ้อยอคู่ระลึกถึงอย่างคุณครูบาอาจารย์ เออ ก็เกิดเกิดขึ้นได้ก็มีพ่อก็ได้เกิดก็มีครูเนาะพ่อ เอายกอ้อยอคู่หมอแคน โอละนอ นอ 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 เอาละฮะนี่จังว่าสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนัง เอาละฮะนี่แล้วว่านะโมพุทธายะ ว่าสาธุสาธุว่าพุทโธสังโฆแล้วโกนาคมโนกัสสโปโคตโมสีอริยะเมตไตโย คุณเอ้ยคุณคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์แล้วไอ้คุณคุณเอ้ยคุณคุณบิดามารดาเทพทรไทยทั้งหลายจงมาปกมาบังแล้วมากังมาเลื่อม แล้วมากังมาเลื่อม ในวัน นี้ โอละนอ นอ นอ ฮานวนเอ๋ย เอาละฮะนี่จังว่าสาธุเด้อข้าขอย่อมือน้อมทูลเกียรติเกษานึกถึงคุณครูบาเหมาเพปกเก่าคุณพระพุทธเจ้าทั้งสามขึ้นมาเลี่ยมไม่มาเทียมแทบคางคุณแก้วสู่ปาการลานไว้เบิดทุกด้านเท่าทั่วโลกาขอจงมาสู้สักซอยสู้ปกป้องกระทั่งสองเจ้าลาบิดาพร้อมแม่จังเริ่มพอจังเริ่มแม่ลูกพ่อแผ่แผ่นพื้นยังให้โอกอนอย่าได้ลูกแม่นเดือดร้อนมาล้อมซอยงานบุญขอเริ่มพอขอเริ่มแม่ขอพระคุณทั้งหลายให้ได้ลำลำบางให้มาเทียมข้างเวลาลำลองเวววันเริ่มพอวันเสร็จผลแล้วจกมาอวมสู่วงเสื่อนคืนเมิดสู่คงผมเขตจักรวาลให้เริ่มพอละบันดาลหัวคิดดังเจตประสงค์มงจะมีแนวยงคลามดีกากันนอคนเลยวันนี้ลำสิ่งกันยาสุพิษผาดดังทั้งอ่างยาลงให้คนซาโปงโปงเท่าทั่วปัทภีคุณพระศรีอาริยะเมตไตยสุไลลาวินอย่ามีเว้นของลาสนองนางซอยจังเดิมพอจังเดิมแม่จังมาซอยผู้ข้ายังไม่โอก่อนยันได้โลกเป็นเดือดร้อนในโคตรบาทการแสดงให้เริ่มพอให้เริ่มแม่ให้มาแปลงมาสู้ลากระดูผมบางให้แปลงทางในอย่าลงไหลทางอื่นจังเริ่มพอจังเริ่มแม่จังว่าเย็นต่อสู่ความรู้กันไหลขอเส้นเอกพระพรไทยสงเห็นแผ่นแดนสวรรค์เวสสวรรค์พุทธสลาเมฆลาดวงซอยมาคอยมาบินเทียมทิ้งยาห่างเอาละนะสันนี่สิไปหน้าว่าได้สิไปหน้าบ้านใด แม่นว่าเด้อน้อยควายตู่มากสุนละคนจนมากเบาเลี้ยงลูกเต้านั้นใหญ่นั้นมีคนอื่นอยากจะตัวนี้จากเฮือนจากบ้านคนขี่คันมันมากอยู่มากกินคันไว้ปากแอวเพิ่นว่าเสียศีลคันไว้ตีนละว่าตกกกไม่พอลั่นเก่าไว้เพิ่นบอกเพิ่นสอนหาบนอนดีกว่าบอนนอนดีกว่านั่งเรือลบนั่นละให้เจ้าจอดฟังตามบอดเบาหลายผู้ดีตายผู้น่าหาไรยังอยู่จากผู้ใดดอกหมู่ผ้าเบาหัวที่เที่ยวคนจนสัตว์มีมากอวดมากอ้างเป็นแม่ห้างกับพระว่าพ่อนี้คันเมียบอนดีพอเลยบอนอยู่เมียละประตูผัวนั่นจางนี่เมียละปตีว่าผัวขี่คันทั้งภูมิผัวนี่เขาไปเว้าบ้านว่าเมียจองห้องเลยพอดีทั้งสองตกลงเป็นห่างผู้เพิ่นสร้างฝีไม่ไล่มือเพิ่นได้ถือศีลผิดศีลได้เสาคำน้ำหลวดว่านุ่งศีลไฟจนเห็นนอดมีขั้นว่าบัวบ่มีกายาเฝ้าเบาใหญ่คิดเบิ่งใจ ละตัวอยู่ในหังใครของมันโหลดบ่ทันบ่มดักมันกะบอกกะตากออกสื่อของมันแล้วว่าคนคือกันอย่าสู้ไปโดนถูกเห็นเพื่อนถูกอย่าไปเกานินทักคะแนงวาดสันนาอย่าเอามาแข่งแต่น้ำแกงยังมีขึ้นมีลงแต่น้ำแกงยังมีขึ้นมีลงสาดอยู่ในป่าดงอย่าเอามาเลี้ยงอย่าเอาเมียงของเพื่อนมาอมละมันดินละถล่มโบราณเบิ่นว่าเสื้อใจทั้งขยันภาคตาบ่แต่มันหงเสื้อใจคนจนหงโบราณเบิ่นว่าสิบลูกเอ๋ยกับบอนทอพอเท่าสิบปากเว้ากับบ่ทอพรเป็นก็เราอยากนอนเป็นก็จะตกเพื่อนมาลูกเอ๋ยนอนนี่ก็สัมผัสได้ขี้คันเอาลาย
ลูกเข็ดลูก
มีพี่น้องกะยากะขมีนายใหญ่แม่ลูกเริ่มพอหลบบ่ฟังความพ่อความแม่พันปีแกกินหัวเมียบ่ฟังความผัวผีจกกินใส่เว้าเรื่องยาคันบ่สั่งลูกไผ ลูกไผพี่จกกินเองบ่ฟังความมีขะลูกเต้าบ่แก่นบ่แก่นขะลูกเต้าบ่แก่นสีนานวนสวนไว้ซานาหมอแคนเออ อาสุดแต่ลำทั้งสันหันเขียนยาวเจ้าท้องรองเบิดแต่ลำรองแล้วสิลำเตยว่าใส่กันเอาก่อนอื่นก่อนไก่ก่อนไปก่อนมาลำทั้งสันแล้วแล้วก็ต่อด้วยลำรองเพิ่นว่าลำบ่มีรองคือกินปนบ่มีผักตั้งแต่คนขาหักเฮ็ดกันก็ยังเดาเป่าขึ้นอาจารย์หมอแคน ลำประวัติเมืองสาเกตนครเมืองร้อยเอ็ดให้พี่ให้น้องเฮาฟังเนาะ ผู้ประพันธ์ก่อนอีพอกงศุนย์จันหาร ต่อด้วยก่อนของดีเมืองร้อยเอ็ดของคุณแม่กฤษณาบุญแสนเอาก่อนล่ำเพิ่นมาล่ำซ้ำเอากาเออของผู้อื่นมาดำหน้าจากของอีพออีแม่เอาฟังซะก่อนครับพี่น้อง โอ้ย โอ้ย ละนอ นอ นอ ฟ้าเอ๋ยฟ้าห้องเต่าเมืองร้อยเอ็ดของเฮามีของดีอยู่หลายบอน เมืองสาเกตนครขอใจผู้โสทานคันฟังแล้ว ให้หินทองคันฟังแล้ว ให้หินทองใส่ห้องห้องเด้อหนอ โอ้ยนาโอ้ยหนอ โอ้ย ลันนา เอาละฮะนี่พี่น้องผู้ฟังลำเอ๋ยประวัติเดิมดาเข้าดอกเมืองเฮาตั้งแต่ก่อนตอนพระใดแรกเริ่มเดิมเข้าที่เรามาตั้งอยู่พุ่นละแม่ป้าดอกบ้านคุมเดิมดานำพญากุลุนพระผู้ก่อบุญเขาแต้มสร้างเข้าเมื่อเล่ามาจำขัดจัดบุญดอกแบ่งฝ่ายพญาคุ้มน้องอายได้มาสร้างดอกเซอยกัน เอาจุมพ้นภักดีนั้นขันแต่งแปลงมา ให้ประชาชนผักก็แปลงดอกเมืองบาน ต่อมานั้นโดนลำสุวรรณภูมิก็เลยเปลี่ยน อีแม่เอ๋ยเวียนมาเมืองสาเกตที่กันลีลามอยู่สู่แนว ตั้งแต่ก่อนมีซื้อแล้วเอิ้นว่าดอนเสาหง ก็เลยผงเป็นเมืองเรื่องจริงเนาะเขาเอามีเขาเงามาสั่งทางฟันบันบอน บ้านห้วยไส้น้องปอนข้าวอิจัดแต่งขึ้นขันเป็นบ้านอีกเทือสอง เมืองพ้นท้องกะบอกไว้ประวัติไลดอกมีมา ตั้งเอาซุ้มองศาทันพญานอเป็นเขา ต่อไปเศร้าอยู่หันเลยปูนปันเป็นบ้านอาจอาจสามารถกะจังเว้าตามเรื่องดอกเรื่องมันบ่พันขันกะว่านั่นเดิมที่แม่นดอกนางยักษ์พระราชาหลงมีเหีย ผูกที่มานอนสอน บาดหามาตอนท้ายดอกไม้รุ่นในหู ข่าวพญาฟ้าวคิดขาอีสุนแท้ดอกเสียงจริง อยากอีสุนนอนเกียกิ่งดอกห้องหำคำขอ นี่บ่นอความหักมนุษย์คนสังใจอายก่อนสิตายเขาขายังว่าจะเว้า ว่า สาธุเด้อขอให้เลือดของผู้ขาลงพื้นดอกแผ่นดินเฮ้ย อยากอีสวนนอนเกียกิ่งดอกห้องหำดอกคำขอ นี่บ่นอความหักมนุษย์คนสั่งใจให้ก่อนสิตายเขาขาเลยว่าจะเว้าว่า ขอให้เลือดของผู้ขาไว้ลงได้ สร้างแผ่นดิน ใส่นอนาย เอ้ยนอ โอ้ย เออละ มาไปยังครับไปปุ่นปะ